สวัสดีครับผมนายภาสสุดยอดครับเลขที่ยี่สิบสองช่างยนต์ครับวันนี้ผมจะมาอธิบาย วงจรที่สามนะครับวงจรควบคุมทางอ้อมกระบอกสูบสองทางครับวาล์วห้าสองครับ อุปกรณ์ที่มีนะครับก็ regulator ครับ จุดจ่ายลมนะครับแล้วก็ แป้นกดแบบง่ายนะครับกับด้วยสปริงครับ สามทางสองตำแหน่งครับแล้วก็มานี้อันนี้คือลิ้น ทิศทางแบบลูกสูบเลื่อน ควบคุมด้วยปุ่มกดห้าทับสองนะครับอันนี้คือกระบอกสูบสองทางครับ แล้วก็มีจุดต่อลมสามทางครับ ลมออกจาก หัว พี ซี ครับ มาที่จุด <coughs> จุดต่อลมสามทางครับ เราจากจุดต่อลมสามทางครับ มาเข้าที่ขั้ว P ของแป้นกดแบบง่ายครับ แล้วก็ออกจาก ขั้ว A ของแป้นกดแบบง่าย มาเข้าที่ขั้ว Z ของ ไอ้ลิ้น ทิศทางครับ ห้าสอง แล้วก็ ออกจากจุดต่อลมสามทางนะครับ ลมออกจากจุดต่อลมสามทางมาเข้าที่ขั้ว P ของลิ้นทิศทางครับ แบบลูกสูบ แล้วก็ลมออกจากขั้ว A ครับของลิ้นทิศทางนะครับมาเข้าที่ขั้วหนึ่งของกระบอกสูบครับ แล้วก็ ลมออกจากขั้ว B นะครับ ของลิ้นทิศทางครับมาเข้าที่ขั้วสองครับของกระบอกสูบครับ เปิดลมครับลองทำงานครับ ขอบคุณครับ